ขับรถผ่าไฟเขียวผิดกฎจราจรแบบไหนผิดแบบไหนไม่ผิดขับรถต้องรู้ เมื่อเราขับรถนะครับแล้วเจอสัญญาณไฟเขียวขึ้นด้านหน้าหลายคนเข้าใจว่าเราต้องรีบไปนะครับครูตั๋งแนะนำแบบนี้นะอย่าเพิ่งรีบออกไปให้ดูประมาณสามวินะครับหากรถทุกเลนหยุดหมดแล้วปลอดภัยแล้วค่อยออกไปนะครับทีนี้มันมีกฎหมายพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองนะครับมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ นะครับเขาระบุว่าแบบนี้หากด้านหน้าเรามีไฟเขียวขึ้นมาแล้วในทางร่วมทางแยกนะครับยังมีรถติดพันอยู่ในบริเวณทางร่วมทางแยกนั้นนะครับให้เราหยุดรถรอหลังเส้น จนกว่ารถในทางร่วมทางแยกจะ ออกหมดไปเสียก่อนเราถึงจะออกไปได้บางครั้งไฟแดงสองรอบก็ต้องรอ นะครับแบบนี้ซึ่งถ้าหากเราไฟเขียวแต่มีรถติดอยู่ด้านในเรายังออกไปและไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับแบบนี้ประกันตีความว่าเราเป็นคนผิด นะครับเพราะว่ามันผิดกฎจราจรสองห้าสองสองตัวนี้นั่นเองดังนั้นเนี่ยสำหรับผู้ใช้รถนะครับเวลาไฟเขียว อย่าเพิ่งรีบออกนะครับรอประมาณ สองถึงสาม วิแล้วดูด้านหน้าด้านข้างแต่ละทางเนี่ยให้ชัดเจนก่อนว่ารถทุกคันหยุดสนิทแล้วแล้วเราค่อยออกไป นะครับไม่ต้องตกใจว่าด้านหลังจะบีบแตรนะครับเราเน้นความปลอดภัยเพราะว่ามันมีโอกาสเหมือนกันว่าเราออกไปแล้วอีกฝั่งนึงจะผ่าไฟแดงมาก็มีนะครับหยุดดูดีๆก่อนไฟเขียวต้องไปอยู่แล้วแต่ว่าถ้าหากมีรถในทางร่วมทางแยกเราต้องจอดรอหลังเส้นนะครับอย่าเพิ่งรีบเบียดออกไปนะครับอาจโดนปรับข้อหาผ่าไฟเขียวได้เช่นกันนะครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ